<laughs> มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า อืม ตำบักหุ่งใส่บักกอกหน่วยหนึ่งตำบ่หลาย อืม ผักกันจองลวก มะละอืมที่เด็ด ต้มพุงเนื้อ แกมต้มพุงเนื้อต้องต้มในหม้ออยู่เด้อบ่ทันได้เปื่อยนี่ ปากน้ำเพิ่น อืมใกล้สิเปื่อยแล้ว ไฟสองเตาแล้ว มาเด้อมาเด้อ บ่มีข้าวปุ้นเด้อ ไปตลาดมื้อเช้าก็ลืมซื้อ ผักกันจองลวก ตำใส่บักกอก บักพริกสามหน่วย หน่อไม้ดิบเอ้ย หน่อไม้สด อืมหอมต้มพุงเนื้อ ต้มในหม้อเดี๋ยวใส่เบิ่งดูดอก อืม ซื้อปอดมาหลายมื้อเช้านี่ ปอดเนื้อ ต้มเปื่อยดี ปอดเนื้อมันแซ่บเนาะ พ่อใหญ่หมายก็กินได้ปอด มันบ่เหนียว อ้อไม่ก็มี สดน้ำซุปกัน สุดยอดเลย กำลังสิเปื่อย แต่ถ้าผู้ใดแขวดีได้ซ้ำนี่ล่ะพอดี <coughs> ผู้ใดฟันดีๆนะ ต้มซ้ำนี่พอดี อืม มะกอก สมแซ่บค่ะสมลุยๆ มักกินปอด อืม ใกล้สิเปื่อยเหรอ ผักหลายเอาไว้ก่อน ผักกันจองลวก ผักกาดดอก อืม น้ำต้มหอมห่วยๆ พอเครื่อง อืม อีกจักหน่อยกัน เบิดไฟสุดนี่พอดี อืม อืม ส้มบักกอก อืม ใส่บักกอกหน่อยนึง ส้มเลย ธรรมดาใส่เครื่องหน่วยพอดี อืม ผักกันจองลวก อืม ต้มต้มพุงเนื้อหอมห่วยๆอยู่ต้มเตาถ่าน ขนาดบักพริกสามหน่วยได้นี่เผ็ดได้นี่ อืม ผักดอก ลวก ลวกใส่ตู้เย็นไว้ ตู้เย็นนี่ก็มีประโยชน์หลาย ถ้าบ่มีตู้เย็นนี่ตายเลย แต่กี้บ่มีตู้เย็นเอาไว้จั่งใดวะ เอาไก่เอาหมูเก็บไว้จั่งใดวะ แต่กี้บ่มีตู้เย็น มีตู้เย็นน่ะ ซุมื้อนี้ช่วยได้หลาย อืม ย้านผักเน่าก็ลวกผักใส่ในตู้เย็นไว้ คง ก็คงความสดไว้เลย อืม อันนี้บ่ทันได้บ่กินเด้อเนี่ย อืม อิ่มเนื้อ อืม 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 แม่ค้าขายผัก แค่นี้ก่อนเด้อ ไปซื้อผักกัน อืม บัดอะพอดี อืม